สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะในวิชาภาษาไทยนะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำที่ผสมสระเอค่ะเด็กๆก่อนอื่นนะคะทบทวนพยัญชนะนิดนึงค่ะ ยอยักษ์ วอแหวน บอใบไม้ชอช้าง งองู คอควาย ซอโซ่ หอหีบ ผอพึ่ง สอฤษีฟอฟัน สอสาลา พอพาน นอเนน พอสำเภา รอเรือดอชดา ทอมนโท ยอหญิง คอระคัง ชอเชอฮอนกฮูก ถอฐาน ตอปะตักลอจุลา ทอทหาร นอหนูลอลิง มอม้า สอเสือ ออ่าง ขอขวด ทอผู้เฒ่าชอชิง ทอทง ตอเต่า ถอถุง ฝอฝา คอคน ปอปลา จอจาน ดอเด็กนะคะพยัญชนะไทยนะคะทบทวนไปแล้วคำที่ผสมสระเอครูยามีเกมทายปัญหามาทายเด็กๆค่ะ ตัวคล้ายจิ้งจก อยู่บนบกและในน้ำ คนกลัวเหลือล้ำ อ้าวตอบสิคะตัวอะไรคะคล้ายๆจิ้งจกเลยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำค่ะตัวนั้นคือตัวอะไรคะ จระเข้ค่ะเด็กๆคำนี้นะคะจระเข้อ้าวออกเสียงตามครูยาค่ะจระเข้นะคะเป็นคำสามพยางค์นะคะ ออกเสียงสามครั้งนะคะอ่านเป็นคำไปเลยค่ะจระเข้ แม่ค้าที่เดินหาเร่ขายของไปตามที่ต่างๆเราเรียกว่าอะไรคะ หาบเร่ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะมี อันนี้คือที่ยาวๆนี้เขาเรียกคันหาบใช่ไหมคะนี่ที่มีของอยู่ทั้งข้างหน้า ข้างหลังนี้เขาเรียกว่าและก็แม่ค้านี่คือแม่ค้าหาบเร่นะคะอ่านว่าหาบเร่ ออกเสียงสองครั้งค่ะเด็กๆคำสองพยางค์ ต่อไปค่ะ ทะเลแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะคะ น้ำนี้ก็มีรสชาติเค็มเราเรียกว่าทะเลค่ะ คนที่ชอบชกต่อยผู้อื่นนะคะเราเรียกว่าคนที่เป็นไงคะ เกเรสระเอนะคะจะอยู่หน้าพยัญชนะนะคะ อยู่หน้ากอไก่อยู่หน้ารอเรืออ่านว่าเกเร ต่อไปค่ะ เปรนะคะเปรก็ที่นอนนะคะสำหรับเด็กผู้ใหญ่ก็นอนได้นะคะถ้าเป็นเปรขนาดใหญ่ค่ะ เปรอันนี้คือพยัญชนะคือสระเอ ขอโทษค่ะสระคือสระเอพยัญชนะปอปาลอลิงนะคะคำนี้อ่านว่าเปรอีกครั้งนะคะเปร เกเร ทะเล หาบเร่ จระเข้นะคะ อ้าว วันนี้นะคะงานของเด็กๆก็คือ เติมสระเอค่ะไม่เยอะค่ะหน้าที่21ในหนังสือภาษาไทย เติมสระเอหน้าคำว่าเปร หน้าคำว่าเกเร คำว่าทะเล จระเข้หาบเร่ เฉพาะ สองคำข้างหน้าเติมสระเอ และก็คัดคำตามแบบข้างหลังนะคะ คำละ ช่องละคำนะคะ ทั้งหมดมัน5คำนะคะเปรเกเรทะเลจระเข้หาบเร่นะคะฝากการบ้านเด็กๆหน้าเดียวค่ะวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ